สวัสดีครับ พบกับการแข่งขันกีฬาโบกาตอร์ ซึ่งจัดขึ้นครั้งแรกในซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชา มีประเทศเข้าแข่งขันทั้งหมด หก ประเทศ ส่วนจะมีประเทศไหนได้เหรียญรางวัลอะไรบ้าง มาติดตามกันครับ การแข่งขันกีฬาโบกาตอร์ในซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชา มีประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขันได้รับเหรียญรางวัลดังต่อไปนี้ อันดับที่หนึ่ง ประเทศกัมพูชา แปด เหรียญทอง เจ็ด เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดง รวมเป็น สิบแปด เหรียญ อันดับที่สอง เวียดนาม หก เหรียญทอง สาม เหรียญทองแดง รวมเป็น เก้า เหรียญ อันดับที่สาม อินโดนีเซีย สาม เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน สิบสอง เหรียญทองแดง รวมเป็น ยี่สิบ เหรียญ อันดับที่สี่ ฟิลิปปินส์ สอง เหรียญทอง หก เหรียญเงิน แปด เหรียญทองแดง รวมเป็น สิบหก เหรียญ อันดับที่ห้า เมียนมา หนึ่ง เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน หก เหรียญทองแดง รวมเป็น เก้า เหรียญ อันดับที่หก ลาว หนึ่ง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน สิบ เหรียญทองแดง รวมเป็น สิบสอง เหรียญ ส่วนประเทศบรูไน มาเลเซีย สิงคโปร์ ไทย และติมอร์เลสเต้ ไม่ได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน รวมเหรียญการแข่งขันกีฬาโบกาตอร์ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เหรียญทอง ยี่สิบเอ็ด เหรียญเงิน สี่สิบสอง เหรียญทองแดง รวมเป็นเหรียญทั้งหมด แปดสิบสี่ เหรียญ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ